ครับผม หากินแต่นำหมู่นี้แหละ มาเบิ่งว่าวพ่อใหญ่วันครับ เมื่อคืนนี่เสียงเปเสียงเปรตเพิ่นว่า จนได้ไปสาวลง ไหมมันลดลง มันเลยมันเลยย่าน สายแข็งครับ สนูใบยาง เปิดแต่ละบาทโอ้ยว่ามันซี่เขานี่ หูหูบ่ คักแน่เสียงสนูสามช่าขึ้น เฒ่าๆนี่เราบ่มัก เรามักแบบ เตยแหน่จักหน่อย แบบเร็วๆแหน่จักหน่อยเสียงออกแล่นๆเรามักจั่งซั้น มักไผมักมันในเสียงสนูนี่ ถ้าเสียงเฒ่าๆเยื้อนเกินไป ผมก็บ่มัก นี่ใบนี้แล้วนี่ เสียงโอ้ยไปฟังจนขนคิงลุก แหมมันดังแรง ดังแรงขนาด ดังวึนวึนวึนเขาโอ้ยกวมหัวหมู่เบิด ใส่โทก็ดูแล้วพ่อใหญ่ ต้องมักจั่งซี้นะครับมักไผมักมันเว้ากันบ่ได้เดะ เสียงเฒ่าๆคือของผมนี่ไปไกลแล้ววะ ผมหั้นมักจั่งซั้นแต่ว่าจั่งซี้นี่โอ้ยผมบ่ได้นอนดอกนี่ แต่ว่าเลามักจั่งซี้ มักไผมักมัน ออกเร็วๆแหน่จักหน่อย แต่ว่าบัดยามขึ้นว่าวนี่โบ้ยพ่ออีแม่ สะเดือดนะเติดขึ้นแต่ละบาด สนูเราก็มีหลายคันเด้ นี่ก็หวายเรา สนูหวาย สนูหวายก็มีแต่ว่าเราสิปล่อยใบยาง หากินใกล้ๆนี่ล่ะบ่ได้ไปทางใด จักสิไปไสเนาะก็มีอยู่เท่านี้ ว่าสิไปทางอื่นไปก็บ่พ้อไผจักเที่ย
ลงมาแม่ละว่าว
เดี๋ยวฟังเสียงสนูก่อนได้ไหมล่ะ ว่าสิไปถ่ายทางอื่นก็ไปก็บ่ บ่ถูกจังหวะกับเขาเขาก็ปล่อยล่ะ ไปฟังเสียงสนู สไตล์พ่อใหญ่วันเลามักจั่งใด รุ่นเก่าครับ พ่อใหญ่วันกับพ่อใหญ่กานี่สายแข็งพอปานกัน เสี่ยวกันเด้ เฮ้ยจะมันแจ้งหน่อยกำลังม่วน
ไป
อ่าจะไปฟังไปฟังตอนขึ้นว่าว บ่ต้องหลับบ่ต้องนอนนะพวกอยู่ลุ่มหั่น ของผมเนี่ยว่า ว่าดังดังดังค่อยเลยเจอของพยาวันนี่ซึมไปเลยผมบอกให้ผู้ใดไทบ้าน <laughs> ไผมักจมว่าเสียงสนูผมดังแฮง เจอตัวนี้นี่ไปโอ้ย รับรองซึมครับมีซึม อ่ะไปกันเลย
โอ้ย นอนทานอยู่นี่เด้อเจ้าหน่อยสิมาหาป่าให้นั่น ว่าไว้
อุ้ยขึ้นสั้นขนาดครับ ให้ลูกชายทายให้ ขึ้นสั้นขนาด ทีรี่เลย โอ้ยเนี่ยว่าปีกแข็งเนี่ย
ยังไว้ตัวนั้นอยู่ปล่อยไว้ตัวนั้น
หาง หางหางหางมันพ่อ มันก็ได้
ไว้ตัวหาเราเองเอาปล่อยอยู่เมื่อ
อุ้ยเสียงสนุก ว่ะ
ขั้นหนึ่งนั่นขั้นโต อันนั้นเอามาให้ สองหา
โอ้ ทายคุณที่ลูก ว่าวก่อนลง สูบไปหน่อยจังหน่อยเห็นสัตว์อยู่บ่ล่ะสูบ สัตว์อยู่บ่
ชัดอยู่
ใส่เสื้อก่อนครับ สอดแจ้งคู่มือ ร่มยาวฮอดปีใหม่เลย ดันคู่มือ บ่ต้องหลับบ่ต้องนอนกันดอกไทบ้านหั่น นอนได้หยังมันบ่แม่นแนว ยามแล่นว่าวก็นอนฟังเสียงสนูผู้ใดพาหลับ
ของบางอันนั้นก็เบิดคืนคือกันของมัน
ผู้ใด
เตะของอัน นี่ละนี่แม่ ของ นั้นไปของของมันเป็นของเรา บ่ได้เงี้ย คอยจังได
เออ
ว่าจะนู่แบบไหนมาดังคอย
มาจูบคักเนี่ย เก็บกดออกก่อนลูก กดออก บ่ ใส่เสื้อเพิ่นละ ผูกไว้กกแก่ล้างเฮือนเราครับ เสียงสนูโบ้ย บ่ต้องสืบแล้วครับ เสียงสนูยังปั่นเลย โคตรเสียงสนูครับ ปีกแหลม ทรงนี่ดันลมแห้งขนาดได้ปีกแนวนี้ โอ้ยเสียงสนูจักของไผเป็นของไผครับสนหน้าสนหลังกันอยู่ ทางนี้คนเล่นว่าวก็หลายนะครับ ผมมีความรู้สึกว่าช่วงนี้นี่กำลังเป็นกระแสกำลังฮิต พี่น้องชาวว่าวเราเกิดขึ้นหลายนะครับ ไปทางใดก็พ้อ บางสามสี่ปีขึ้นหลังก็ยังบ่หลายปานใดนะครับ ตกมาปีนี้นี่โอ้ยคนเล่นว่าวหลายขนาด เป็นตาม่วนครับ ซอยกันเล่นซอยกันสร้างครับ